เดี๋ยวเขาถ่ายรูปตรงหน้าป้าย จำนะครับเนาะ
อ๋อได้เลยครับ
ขอหน้าป้ายขอหน้าป้ายครับ
ครับผมตอนนี้ กลุ่มคณะของผอ.นะฮะทุกโรงเรียนที่เข้ามา พูดคุยกันในโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อ ในเขตห้ามล่านะเขาก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยหลังจากที่หัวหน้าวราที่ใช้สารก็ได้ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเขตห้ามล่านะแล้วก็
เตียนนี่
ผมก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการทำโครงการ
ต้องบอกว่าเป็นหมื่นน่ะ
ปลูกกบะขามนะซึ่ง
แต่ว่า
ช่วงที่ผม present งานอาจจะไม่ได้บันทึกคลิปไว้นะฮะแต่หลังจากที่เขา
พวก
พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
การ
แล้วก็ได้ปา คณะผอ.ทุกๆท่านเดินชมก้าบะขามที่เขาเพาะไว้แล้วก็ไปเดินดูสนามฟุตบอลแล้วก็โครงการโมเดลต่างๆที่เขาได้ ทำ ทดลองทำในเขตถ้ำล่าบ่ว่าจะเป็น ระบบนิเวศจำลองของหนองเล็งทรายในบ่อกลางน้ำที่เขามีการเพาะเลี้ยงปลากัดไว้แล้วก็มีหอยโข่งนะครับเนาะ
ตุลานี่เขาจะหันพวกแสงแซวกับ
แล้วก็มีโครงการปลูกผักแลกปลา
เสือเข้ามาก่อนถ้าแสงแซวมีเสือมาแสดงว่า
นะฮะ ร วมถึงกิจกรรมอื่นๆนะฮะที่ทางเขตถ้ำล่า
เริ่มเข้าสู่ เราจากนั้น
มีแผนที่จะพัฒนาแล้วก็ใจพื้นที่ก็อธิบายให้กับอัน ทางผอ.ได้ทราบเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เขาก็ ก่อนกลับนะฮะ ก็จะขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ
จะบอกไงครับมีหนาวจากไซบีเรียอย่างบนเปิ้นน่ะแถวรัสเซียเขา
กับเขตถ้ำล่ากับ ผอ.นะฮะ
ทำกันตั้งยูเครนรัสเซียผมมาแห่งพวก
อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตคลิปวิดีโอการทำงานของ G-Folk ในโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายในการสร้างเครือข่ายนะฮะ คือท่านผู้ชมได้ติดตามกันแหมคลิปหนึ่งครับผม ก็ถือว่าก้าวหน้าไปแหมก้าวหนึ่งแล้วนะสำหรับโครงการฟื้นฟูหนองเล็งทราย เนี่ยก่อนที่จะแยกย้ายนะครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์แต่ละท่านแหมสักน้อยครับคลิปนี้ผมจำเป็นจะต้อง อยากทราบความคิดเห็นเอา ประธานกลุ่มครับผอ.วิรกรเลยครับ สองท่านเลยครับขอเชิญผอ.สิทธิชัยเลยครับผม
มานี่มานี่นี่เอาหน้าป้ายนี่นะ
ขออนุญาตครับขอ ตรงหน้าป้ายนี่เลยครับผม
ครับลบก่อน ขอบคุณมาก
นี่ครับผอ.สิทธิชัยครับผอ.วิรกรนะครับผอ.ครับเชิญเลยครับผม นี่ครับ ตอนนี้นะครับด้านตรงป้ายนี้เลยครับผม โอเคครับหลังจากที่ เขาได้ประชุมอู้คุยรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการเขาเน้นเฉพาะโครงการปลูกก้าบะขามของเขานะครับว่าตอนนี้ครับผอ.ทั้งสองท่านเมื่อทราบรายละเอียดแล้วเนี่ย มีความคิดเห็นจะได้พ้องครับเกี่ยวกับการทำโครงการร่วมกันครั้งนี้ครับผมเอาผอ.สิทธิชัยก่อนนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณครับเนาะวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมประชุมนะครับกับ หัวหน้า
เขตห้ามล่า
เขตห้ามล่านะครับของหนองเล็งทรายเฮานะครับร่วมกับ G-Folk Sport นะครับเนาะในเรื่องของการอนุรักษ์หนองเล็งทรายนะครับ ซึ่งฟังแล้ววันนี้นะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าเขาจะเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับในเรื่องของการพัฒนาหนองเล็งทรายในการปลูกบะขามนะครับต้นบะขามนะครับจำนวน 2,000 ต้นเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะ มีการพัฒนานักเรียนนะครับ ในตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับจนถึงมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา18โรงเรียนของกลุ่มเรียนแม่ใจนะครับเนาะป.1 ถึงม.3 นะครับ
ครับ
ในเรื่องของการจัดทำหลักสูตร นะครับ ของแต่ละชั้นเรียนนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับในเรื่องของ ดูแลรักษาอนุรักษ์หนองเล็งทราย ให้มีความยั่งยืนนะครับด้วยการที่เขาอยากจะสร้างนักเรียนเนี่ยนะครับให้ ห้องไว้ได้ มีการที่อนุรักษ์อย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับ จากนักเรียนแต่ละคนเนี่ยอาจจะ มีความฮักนะครับเนาะและก็หวงแหนนะครับในส่วนของ การพัฒนาหนองเล็งทราย นะครับ ที่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะครับหลักสูตรท้องถิ่นที่ ตั้ง ศึกษาธิการนะครับหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยแล้วก็ หรืออันหน่วยงานต้นสังกัดของเฮาก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1เนี่ยครับเน้นในเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นเขาก็ใจ จุดเด่นที่เป็นสุดยอดของอำเภอแม่ใจของเฮานั่นก็คือหนองเล็งทรายนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับในเรื่องของ แหล่งน้ำที่สำคัญนะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมนะครับความเป็นอยู่ของ นักเรียนของประชาชนนะครับผู้ปกครองนักเรียนเขาก็เริ่มต้นนะครับเป็นการ พัฒนานะครับตั้งแต่ตอนตัวน้อยๆนะครับ ขึ้นไปนะครับรวมถึงผู้ปกครองนักเรียนนะครับประชาชนชาวบ้านเนี่ยนะครับให้ได้ฮักแล้วก็ พัฒนาไปพร้อมๆกันอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สิทธิชัยด้วยครับผมต่อไปครับผอ.วีรกรครับผม
ครับ โอเคเนาะก็ตั้งแต่เริ่มต้นมา
ครับ
ตั้งแต่ G-Folk Sport ได้เข้าไป ในแต่ละ โรงเรียนนะครับ ที่มาที่ไปของโครงการ แล้ววันนี้ได้มาฟัง ทางหัวหน้า
วราริศชัยสาร
วราฤทธิ์ชัยสารนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วย เขตห้ามล่านะครับ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายครับ
หนองเล็งทราย ก็ได้เห็นกระบวนการทำงานนะครับมีการวางแผน มีโครงการ คือทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ กระจายมาสู่โรงเรียนก็นำสู่การเรียนรู้ นำเข้าสู่ จะทำเป็นหลักสูตรนะครับ เพื่อให้เป็นการทำที่ยั่งยืน นะครับ สร้างความมั่นใจให้กับ การทำเราไม่ได้ทำแบบ ทำแล้ว ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างหรือว่าไม่ต่อเนื่อง ถ้ามันเป็นหลักสูตรที่ นำสู่ตัวเด็ก ก็คิดว่าสถานศึกษาก็จะนำหลักสูตรนั้นไป จัดการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษาอำเภอแม่ใจซึ่งเป็นจุดเด่นของเรา นะครับส่วนกิจกรรมเรื่องของการปลูก ต้นไม้ทำให้เป็นพื้นที่สีเขียว หรือว่าการอนุรักษ์ฟื้นฟูอะไรต่างๆในการพัฒนาบางครั้ง อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการทำลาย ของอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อโครงการกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ในส่วนของภาคการศึกษาสถานศึกษาก็ ยินดีที่จะ ให้ความร่วมมือนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อ ความเป็น ลูกหลานของชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็ธรรมชาติที่จะอยู่กับเราต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืนครับก็ต้องขอขอบคุณทาง หัวหน้านะครับเขตห้ามล่าแล้วก็ G.Folk Sport นะครับที่มีโครงการกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณผอ.วีรกรนะครับแล้วก็หัวหน้าวราริศชัยสารครับสักนิดนึงครับผมวันนี้ได้ อะไรบ้างครับเกี่ยวกับ การที่ได้มาพูดคุยกับคณะผอ.ทุกๆท่านวันนี้ครับผม
ก็ ครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางท่าน ผู้บริหาร สถานศึกษานะครับในอำเภอแม่ใจนะครับที่ได้ เล็งเห็นถึง ความสำคัญของพื้นที่แล้วก็ได้ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของ การที่จะนำ ในเรื่องของ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือว่าเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่หนองเล็งทราย ที่จะเข้าไปเป็นหลักสูตรในเรื่องของการ เป็นหลักสูตรท้องถิ่นซึ่งถือว่า จะได้ ให้เจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่จริงๆก็คือคนอำเภอแม่ใจโดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนเนี่ยนะครับได้รู้จักหนองเล็งทรายได้เห็นคุณค่าของหนองเล็งทรายและเมื่อเขาเห็นคุณค่าเขาเห็นคุณประโยชน์ของพื้นที่แล้วนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ ก็จะตามมานะครับ ท้องอิ่มยิ้มได้นะครับ ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าก็จะปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหัวหน้าวราริศชัยสารผมขอบคุณผอ.ทั้งสองท่านอีกครั้งนะครับผมสวัสดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับขออนุญาตออกไปก่อนนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมว่าเนี่ยว่า ตอนแรกว่าจะ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตความคืบหน้าครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะได้เข้าไปประสานงานกับ แต่ละโรงเรียนแห่งครั้งหนึ่งในเรื่องขั้นตอนการต่อไปในเรื่องของการวางแผนการปลูกต้นไม้นะว่าจะปลูกกันพื้นที่ตรงไหนแล้วก็ กำหนดวันเวลากัน จะได้นะฮะก็เดี๋ยวถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะในการทำงานของ G-Folk นะครับอย่าลืมให้กำลังใจในการทำงานของ G-Folk เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายแล้วก็คณะเครือข่ายตอนนี้เขามีเครือข่ายกลุ่ม G-Folk รักหนองเล็งทราย เพิ่มขึ้นมาเป็น21หน่วยงานแล้วนะครับผม18โรงเรียนประถม1โรงเรียนมัธยมแล้วก็ G-Folk อีก1แล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแห่ง1ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม